จะดีแค่ไหนถ้าคุณมีตาที่มองทะลุเสื้อผ้าได้ งานนี้รับรองไม่ฟินอย่างที่คุณคิด สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า X The Man with the X-ray Eye เรื่องราวของนักวิทยาศาสตร์ ที่ไปพบตัวยาที่ทำให้ตาของเขาสามารถมองทะลุทุกสิ่งได้ แต่มันกลับนำพาความชิบหายเข้ามาในชีวิต และเรื่องราวของเขาจะจบลงยังไง ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับดรเจมส์เขาเป็นหมอที่กำลังทำการวิจัยเกี่ยวกับยาตัวใหม่ที่จะใช้หยอดตา วันนี้เขาก็มาให้หมอแซมเพื่อนซี้ของเขาตรวจเช็คสภาพตาแซมก็บอกว่าตามึง very good แซมยังถามเจมส์อีกว่ามึงเพิ่งตรวจไปเมื่อ 3 เดือนก่อนจะรีบมาตรวจอีกทำไม อย่าบอกนะว่าเขาคิดจะใช้ตัวเองเป็นหนูทดลอง ดูเหมือนว่าเพื่อนของเขาจะรู้ทัน เจมส์ก็ถามเพื่อนของเขาว่า นายรู้ไหมว่าดวงตาของมนุษย์นั้น สามารถมองเห็นแสงได้แค่ 10%จากแสงที่มีอยู่ทั้งหมดในธรรมชาติ นั่นหมายความว่าประสิทธิภาพดวงตาอีก 90%ของมนุษย์นั้น ถ้าสามารถดึงออกมาใช้ได้แล้วล่ะก็จะเป็นการปฏิวัติวงการวิทยาศาสตร์ แต่แซมก็บอกกับเจมส์ว่ามีแต่พระเจ้าเท่านั้นแหละที่มองเห็นทุกสิ่ง จากนั้นเจมส์กลับมาที่แลบวิจัย เขาก็เปิดฟิล์มเอ็กซเรย์ให้ดรไดแอนผู้ช่วยของเขาดู แล้วก็บอกว่าฟิล์มเอ็กซเรย์พวกนี้ พวกหมอก็ได้แต่เดาตามเงาภาพที่เกิดขึ้น ว่าคนไข้นั้นเป็นโรคอะไร แต่สิ่งที่เขากำลังทำการทดลองนั้นยิ่งใหญ่กว่านั้น ถ้าเราทดลองสำเร็จเครื่องเอ็กซเรย์ก็จะกลายเป็นแค่ของเด็กเล่นไปเลย ไดแอนก็บอกว่ากูรู้แล้ว เธอศึกษารายงานของดรเจมมาหมด แต่ถ้าผลงานของเขายังไม่เป็นชิ้นเป็นอัน งบการวิจัยของเขาก็อาจจะถูกตัดจบ เจมส์จึงพาไดแอนเข้าไปในห้องทดลอง และบอกให้มายืนจับลิงให้เขา เขาจะทำการทดลองยาที่เขากำลังวิจัย จากนั้นก็หยดลงไปในดวงตาของลิง จากนั้นทั้งคู่ก็เอาลิงน้อยไปใส่ไว้ในกรงทดลอง ลิงตัวนี้ถูกฝึกมาให้กดปุ่มตามสีที่มันเห็น เจมเอากระดาษสีต่างๆไปไว้หลังแผ่นสีดำ แต่แล้วทันใดนั้นยาก็ออกฤทธิ์ เจ้าลิงน้อยสามารถมองเห็นกระดาษที่อยู่ข้างหลังได้ทำให้ไดแอนเริ่มเห็นแล้วว่ายาของเขานั้นมันได้ผล แต่ก่อนที่ทั้งคู่จะดีใจ เจ้าลิงผู้น่าสงสารก็ลงไปนอนตาย โดยมิทราบสาเหตุ เจมก็สันนิษฐานว่ามันอาจจะมองเห็นมากเกินไปจนกูขอตายดีกว่า คืนนั้นหลังจากเลิกงาน ไดแอนก็บอกกับเจมว่าวันมะรืนนี้เขาต้องรายงานการวิจัย ให้กับบอร์ดบริหารได้ทราบความก้าวหน้า ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วโครงการของเขาก็จะถูกตัดงบ บักเจมก็อยู่ไม่สุขแล้วตอนนี้ เขาไปปรึกษากับหมอแซมเพื่อนซี้ของเขา ว่าเขาจะทำการทดลองยาตัวนั้นกับตาของตัวเขาเอง แต่แซมก็ไม่เห็นด้วย บอกว่าตัวของเจมนั้นมีค่าเกินกว่าที่จะมาเสี่ยงทำไมไม่ไปเอาพวกนักโทษคดีประหาร หรือจะรับอาสาสมัครเข้ามาก็ได้ แต่เจมก็บอกว่ามันคงไม่ทันการ อีกอย่างคนพวกนั้นก็คงบรรยายสิ่งที่เห็นออกมาเป็นคำพูดได้ยาก แต่แซมก็ยังเป็นห่วงเพราะว่าลิงตัวล่าสุดนั้นมันตาย แต่เจมก็ยังยืนยันว่ากูเป็นคนกูไม่ใช่ลิง และไม่ว่านายจะร่วมมือหรือไม่ เขาก็จะทำการทดลองกับตัวเอง แซมได้ยินดังนั้นก็ยอมใจในความกล้าของมึง และตกลงร่วมมือกับเจมส์ เจมเริ่มการทดลองกับตัวเองในทันที และให้แซมหยดยาตัวนั้นลงไปในดวงตาของเขาข้างละหยด หลังจากนั้นเพียงไม่กี่วินาที เจมลืมตาขึ้นมาและสัมผัสได้ถึงแสงสว่างจ้า อย่างที่ดวงตาของเขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน และเมื่อดวงตาของเขาเริ่มจะปรับสภาพได้ เขาก็ได้สังเกตเห็นว่าเขาสามารถมองทะลุกระดาษได้ และเห็นข้อความที่เขียนอยู่แผ่นหลังกระดาษนั้น อีกทั้งยังสามารถมองทะลุเสื้อผ้าของแซม มองไปเห็นว่าเขาพกปากกาอยู่ข้างในเสื้อ หรือแม้กระทั่งมองทะลุเน็กไท และบอกได้ว่าแซมเพื่อนของเขานั้นลืมติดกระดุม ตอนนี้ทั้งคู่ก็เชื่อแล้วว่ายาของเจมส์นั้นได้ผลจริงๆ เจมส์ไม่รอช้าบอกให้แซมนั้นหยอดตาให้กูอีก แต่แซมก็บอกว่าเราควรจะรอดูผลข้างเคียงก่อน แต่ดรเจมส์มันก็ดื้อจัดการหยอดตาเพิ่มลงไปด้วยตัวของเขาเอง คราวนี้จัดไปหลายหยดเล่นเอาตาเชื่อมกันเลยทีเดียว และแล้วผลข้างเคียงจากการหยอดเยอะไปทำให้ดรเจมส์นั้นเห็นแสงมากมายจนเขารู้สึกปวดหัว เขากรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด จากนั้นหนังก็ตัดมาวันรุ่งขึ้นเราก็จะได้เห็นว่า วันนี้ดรเจมส์ไม่สามารถมารายงานผลการวิจัยด้วยตัวของเขาเองได้ เนื่องจากเขาได้รับบาดเจ็บจากการทดลอง ถึงแม้ผลการวิจัยจะดูน่าตื่นเต้น แต่จากผลข้างเคียงของตัวยา ไม่ว่าจะเป็นทำให้ลิงจ๋อน้อยตาย หรือว่าตัวของดรเจมส์เองที่ได้รับบาดเจ็บทำให้คณะกรรมการเห็นว่างานวิจัยชุดนี้นั้นอันตรายเกินกว่าที่จะนำมาใช้ได้จริง ทางคณะกรรมการจึงพิจารณาที่จะตัดงบและยุติโครงการวิจัยของเจมส์ไดแอนและแซมก็มาแจ้งข่าวร้ายกับเจมส์ที่กำลังนอนอยู่ที่โรงพยาบาล ว่าตอนนี้งานวิจัยของเขานั้นต้องถูกตัดงบลงไป และคงจะไม่ได้ทำต่อ แต่ตัวเจมส์เองเท่านั้นที่รู้ดีที่สุดว่างานวิจัยของเขานั้นมันได้ผล ถึงแม้ว่าตอนนี้ดวงตาของเขาจะมีผ้าก๊อซพันอยู่ แต่เขาก็สามารถมองทะลุผ้าก๊อซและเห็นแซมและไดแอนที่ยืนอยู่ตรงหน้าได้อย่างชัดเจน หลายวันต่อมาเขาก็หายจากอาการเจ็บป่วย และกลับไปเก็บของที่ห้องทดลองของเขา วันนั้นดรเบนสันก็มาแสดงความเสียใจ ที่โครงการวิจัยของเขาต้องถูกยุติ เขาก็มาเสนอให้เจมไปช่วยงานเขาในห้องผ่าตัด เจมก็รับปากที่จะไปช่วย คืนนั้นหลังจากที่เจมเก็บของเสร็จ เขาก็เดินไปดูอาการคนไข้ที่จะต้องผ่าตัดในวันพรุ่งนี้ และได้เห็นว่าเธอเป็นเด็กสาวผู้โชคร้าย ที่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคเส้นเลือดหัวใจตีบ แต่แล้วตอนนั้นเจมก็ได้ใช้ดวงตาเอ็กซเรย์ของเขา และได้เห็นว่าการวินิจฉัยนั้นมันผิด เขาได้บอกกับดรเบนสันว่า ที่จริงแล้วเธอป่วยเป็นโรคเนื้องอกใกล้บริเวณหัวใจ และขอให้เบนสันนั้นทำการพิจารณาอาการของเธอใหม่ แต่ดรเบนสันที่รู้สึกเหมือนโดนถูกตบหน้า ก็ยืนยันว่าเขาทำการเอ็กซเรย์ทุกอย่างอย่างดีแล้ว และเขาจะไม่เปลี่ยนคำวินิจฉัยของเขา หลังจากออกจากห้องของคนไข้ ดูเหมือนว่าไดแอนจะมารอเขาอยู่ เธอเห็นว่าเจมส์นั้นมีอาการปวดหัว เจมส์จึงบอกว่าเขายังใช้ยาตัวนั้นอยู่ อีกทั้งวันนี้เขายังสามารถมองเห็นลึกเข้าไปกว่าเดิม เข้าไปในร่างกายของคนไข้ แต่ไดแอนก็บอกว่าเขาต้องพักผ่อนบ้าง เธอจึงพาเจมส์ไปที่งานปาร์ตี้ ที่งานเลี้ยงนั้นก็มีสาวสวยคนหนึ่งมาชวนเจมส์ไปเต้นรำ แต่แล้วขณะที่เขากำลังเต้นมันๆอยู่นั้น การมองเห็นของเขาก็จะดูเหมือนประหลาดไป อยู่ดีๆเขาก็สามารถมองเห็นทะลุเสื้อผ้าเธอได้ เจมส์ก็รีบหันหน้าหนีแล้วถ้าเป็นกูจะดูให้เต็มตา เขามองไปที่ทุกๆคนในห้องก็เห็นว่าแก้ผ้ากันหมด ตอนนั้นไดแอนก็เดินกลับมาหาเขาทำให้เขาได้เห็นเรือนร่างของเธอ และรู้สึกถูกใจกับสิ่งที่เห็นไม่ใช่น้อย วันต่อมาที่โรงพยาบาลเจมส์ก็เตรียมพร้อมที่จะเข้าไปในห้องผ่าตัด เพื่อเป็นผู้ช่วยด็อกเตอร์เบนสัน อีกทั้งวันนี้ไดแอนก็ยังตามแซมมา เพราะเธอรู้สึกเป็นห่วงเจมส์ที่ยังใช้ยาไม่หยุด และในขณะที่ด็อกเตอร์เบนสันกำลังจะทำการลงมือผ่า เจมส์ก็ขอร้องด็อกเตอร์เป็นครั้งสุดท้ายว่าให้เขาเป็นคนผ่าตัดให้เธอแทน แต่ตอนนั้นเบนสันก็ยังไม่ยอม เจมส์จึงเอามีดผ่าตัดไปบาดที่มือของเขา ทำให้เบนสันไม่สามารถผ่าตัดต่อได้ เขาได้ถือวิสาสะรับช่วงต่อ และได้ทำการผ่าตัดตามที่ดวงตาเอ็กซเรย์ของเขาเห็น สุดท้ายการผ่าตัดก็สำเร็จ และทุกคนที่นั่นก็ได้เห็นว่าการวินิจฉัยของเจมส์นั้นถูกต้อง เขาสามารถช่วยชีวิตเด็กสาวคนนี้ไว้ได้ แต่ถึงแม้การผ่าตัดของเขาจะสำเร็จลุล่วง แต่การกระทำอันบูมบามและผิดจรรยาบรรณของเขาต่อหมอเบนสันก็ต้องถูกรายงานและพิจารณาความผิด แซมและไดแอนที่เป็นห่วงเจมส์ก็ได้พาเจมส์มาตรวจสุขภาพตาอีกครั้ง และได้รู้ว่าตอนนี้เขาสามารถมองเห็นทะลุทุกอย่างที่เขาต้องการ เจมส์ยืนยันว่าเขาจะใช้ยาตัวนี้ต่อไป ถึงแม้ว่าแซมจะพยายามห้ามเขาเท่าไรเขาก็ไม่ฟัง สุดท้ายแซมไม่มีทางเลือกจึงจะฉีดยาสลบให้กับเขา แต่เจมส์ก็ขัดขืนและเผลอไปผลักแซมตกออกหน้าต่างทำให้ดรแซมนั้นพลัดตกลงจากตึกตกลงไปตาย ไดแอนที่เห็นเหตุการณ์ก็รู้ดีว่าแบบนี้ไม่ดีแล้วพ่อ คุณจะต้องถูกจับและถูกหาว่าเป็นบ้า แต่เธอก็บอกให้เจมส์นั้นรีบหนีไป เจมส์ไม่มีทางเลือกจึงต้องรีบหนีออกมาจากโรงพยาบาล เขาได้ไปบังเอิญเจอกับหัวหน้าคณะละครสัตว์และได้ใช้ความสามารถของเจมส์มาแสดงโชว์ เขาสามารถมองเห็นคำถามต่างๆที่ผู้ชมนั้นเขียนเข้ามา และสามารถบอกได้หมดว่าอะไรอยู่ในกระเป๋าพวกเขาทำให้ถึงแม้จะมีผู้คนที่มาลองของ ก็ต้องตกกระจายกับคำตอบของเจมส์ที่สามารถตอบถูกได้หมดทุกอย่าง เจมส์ยังคงซ่อนตัวอยู่ที่นี่ในคณะละครสัตว์ไอหัวหน้าคณะก็พยายามถามเจมส์ว่ามีเคล็ดลับอะไร แต่เจมส์ก็ไม่ยอมบอก ที่เจมส์ต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่าเขาต้องการเงิน ที่จะเอาไปเปิดห้องทดลองส่วนตัวของเขา หลายวันต่อมาในงาน festival ก็ได้มีหญิงสาวที่พลัดตกลงมาจากเครื่องเล่น ตอนนั้นเจมส์ก็ใช้สายตาเอ็กซเรย์ของเขา สามารถเห็นลึกลงไปได้ว่ากระดูกขาของเธอนั้นหัก เขาได้ทำการช่วยเหลือหญิงสาวผู้นั้นทันที และดูเหมือนตอนนี้ไอหัวหน้าคณะละครสัตว์ก็จะรู้แล้วว่าดวงตาของเจมส์นั้นสามารถมองทะลุสิ่งต่างๆได้จริงๆ เย็นวันนั้นมันก็เลยมาเสนอไอเดีย ที่จะทำให้พวกเขานั้นสามารถหาเงินได้มากขึ้น ดีกว่ามาโชว์ปาหี่อยู่แบบนี้ เขาจะหาผู้ป่วยมาให้เจมส์รักษา แบบนี้พวกเราทั้งคู่ก็จะสามารถหาเงินได้มากมาย เจมส์ที่เดิมเป็นหมอก็อยากรักษาคนอยู่แล้ว บวกกับความต้องการเงินของเขา เขาก็เลยตกลงที่จะเอาด้วย หลังจากนั้นทั้งคู่ก็มาเปิดอพาร์ตเมนต์เล็ก ๆ ด้วยกัน และไอหัวหน้าคณะละครสัตว์ก็พาคนไข้รายแรกมาหาเขา เป็นหญิงแก่ที่มีอาการป่วย เจมส์ก็ใช้สายตาของเขาเอ็กซเรย์ไปตามส่วนต่างๆในร่างกาย และได้เห็นว่าอวัยวะภายในของเธอนั้นปกติดี และแนะนำให้เธอนั้นนอนพักผ่อนเยอะๆอีกไม่กี่วันเธอก็จะเป็นปกติ จากนั้นไม่นานธุรกิจหมอวิเศษเล็กๆของทั้งคู่ ก็ดูเหมือนจะอาศัยปากต่อปากทำให้มีผู้ป่วยเข้ามารับการรักษาจากพวกเขาอย่างท่วมท้น ไอหัวหน้าคณะละครสัตว์ก็รับเงินเป็นกอบเป็นกำ1 เดือนต่อมาดูเหมือนว่าวันนี้จะมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญ ไดแอนได้ข่าวลือเรื่องหมอวิเศษ เธอตามเบาะแสจนได้มาถึงคลินิกลับๆของเจมส์เธอเข้าไปหาเขาแต่ดูเหมือนตอนนี้เจมส์จะไม่สามารถมองเห็นผิวชั้นภายนอกได้แล้ว ถ้าเธอไม่บอกว่าเธอคือไดแอนเจมส์ก็จะไม่รู้ เจมส์บอกกับไดแอนว่าตอนนี้เขาต้องใส่แว่นตลอดเวลา เขาไม่สามารถถอดแว่นได้ไม่อย่างนั้นรังสีก็จะทำลายดวงตาของเขา ดูเหมือนว่าตอนนี้เจมส์จะทุกข์ทรมานเป็นอย่างมาก ยามที่เขาจะนอนเขาพยายามจะหลับตา แต่เขาก็สามารถมองทะลุเปลือกตาของตัวเองออกมาได้ ตอนนี้มีสิ่งเดียวที่เขาต้องการ ก็คือกลับมาสัมผัสความมืดมิดของดวงตาอีกครั้ง ไดแอนก็บอกว่าเธอต้องการจะช่วยเขา เขาอยู่ที่นี่ไม่ได้อีกไม่นานตำรวจก็จะตามมาเจอตัว แต่แล้วตอนนั้นก็ดูเหมือนไอหัวหน้าคณะละครสัตว์มันจะแอบฟังอยู่ และก็บอกเจมส์ว่าเจมส์ห้ามไปไหนทั้งนั้น มันรู้ดีว่าชื่อจริงของเจมส์นั้นก็คือดรเจมส์ซาเวีย เป็นผู้ต้องหาในคดีฆาตกรรมดรแซม แต่ที่มันทำเป็นไม่สนใจก็เพราะว่าเขานั้นทำเงินให้มันอยู่ แต่ตอนนั้นเจมส์ก็ไม่สนใจแล้วแล้วก็บอกให้ไดแอนนั้นพาเขารีบหนีไป ระหว่างที่ไดแอนพาเจมส์หนีเขาก็บอกว่าเขาต้องการที่จะหาเงิน เพื่อมาวิจัยสิ่งที่จะใช้ควบคุมการมองเห็นของเขา ไม่อย่างนั้นเขาจะต้องเป็นบ้าตายแน่ๆไดแอนก็สัญญาว่าจะช่วยเหลือเจมส์ทั้งคู่ตัดสินใจขับรถตรงไปที่เมืองลาสเวกัสและเข้าไปที่บ่อนการพนัน เจมส์ก็ได้หยอดยาลงไปในดวงตาของเขาอีกครั้ง และใช้ความสามารถในการมองเห็นทะลุสิ่งต่างๆ และเล่นเกมการพนันมากมายจนเจ้ามือแทบจะปิดบ่อนหนีพอได้เงินมากมาเป็นก่อเป็นกำขณะที่เขากำลังจะไปแลกชิป เจ้าหน้าที่ก็สงสัยว่าแว่นของเขานั้นจะติดเครื่องมือบางอย่าง และมาบังคับให้เขาถอดแว่น เจมส์ก็พยายามขัดขืนแต่สุดท้ายแว่นเขาก็กระเด็นหลุดทำให้ทุกคนได้เห็นดวงตาของเขา ที่ตอนนี้กลายเป็นสีทองและสีดำสนิทไม่เหมือนกับดวงตาของมนุษย์ ทุกคนก็หวาดกลัวกับดวงตาที่คลับคล้ายคลับคลาจะเป็นเหมือนปีศาจเจมส์ก็รีบโปรยเงินที่เขาได้มาขึ้นไปในบ่อน และอาศัยจังหวะชุลมุนขับรถหนีออกมา เมื่อไม่มีแว่นตากรองแสงทำให้เขามองอะไรไม่ชัดเจน มองไปทางไหนก็เห็นแต่แสงสว่างเต็มไปหมด อีกทั้งตอนนั้นเขาก็โดนตำรวจขับฮอไล่ตามมา สุดท้ายเขาก็ได้ขับรถเป๋ไปเป๋มาแล้วก็แหกโค้งตกลงไปข้างทางแต่โชคดีไม่ได้เป็นอะไรมากก็เลยคลานออกมาได้ เจมส์เดินหนีต่อไปจนเข้าไปถึงเมืองใกล้ๆและที่นั่นเขาก็ได้เจอกับโบสถ์แห่งหนึ่งที่ผู้คนกำลังร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า บาทหลวงก็ได้ถามเจมส์ว่าเขาต้องการให้พระเจ้าช่วยไหม เขาก็บอกว่าเขาไม่ต้องการเขาแค่จะมาบอกสิ่งที่เขาเห็น ดูเหมือนว่าตอนนี้ดวงตาของเจมส์จะสามารถมองออกไปที่สุดขอบจักรวาลทั้งความมืดมิดและแสงสว่างจากดวงดาวต่างๆ มันเกินกว่าสมองของเขาจะรับไหวซะแล้ว ตอนนั้นไดแอนและตำรวจก็ตามมาถึง บาทหลวงเห็นดวงตาของเจมส์ก็บอกว่านั่นเป็นดวงตาของปีศาจและบอกให้เขานั้นควักมันออกมา สุดท้ายเจมส์ก็ได้ใช้มือของเขาควักดวงตาเอ็กซเรย์ของเขาออกมาและหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง X the Man with the X-ray Eye ความปรารถนาดีที่จะใช้ดวงตาของเขาในการช่วยเหลือผู้คนของเจมส์กลับนำมาซึ่งผลร้ายที่เขาเองก็ไม่อาจจะคาดคิด บางครั้งการที่คนเราได้ดูได้เห็นสิ่งอะไรมากเกินไป ก็อาจจะนำมาซึ่งความทุกข์ระทมในจิตใจ จนมันหนักหนาเกินไปจนเราไม่สามารถจะรับมันไว้ได้ ดูไปก็เหมือนกับโลกในทุกวันนี้ ที่เราสามารถรับสิ่งต่างๆ มากมายได้แค่เพียงปลายนิ้ว สไลด์ไปตามหน้าจอมือถือและจอทีวี จนบางครั้งเราอาจจะรู้สึกแย่โดยที่เราไม่รู้ตัว บางครั้งสิ่งที่เราควรจะมองเห็นและสัมผัสให้ชัดที่สุดนั้น มันก็คือจิตใจและตัวของเรานี่เองสำหรับภาพยนตร์เรื่อง X ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 1963 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 6.6 คะแนน ถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือจะ donate เป็นกำลังใจ ก็สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าได้เลยนะครับ แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตามิฮาเมตามิกะระกายอารนิหัง ปูมีสันโตมีโหสาเก่าดัดดัดดอมีโฮมีฮอมีเฮสตังมีกังสาตอโรฮาวมีรังระเกตาตังโรฮาการังเมตายตาสับเกตาเตโรกาเมกาเตกาตาระกา